สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ใน map One Fruit Simulator นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนทำฮาคิราชันกันครับ ก็ตอนนี้นะครับผมอยู่โลกสองนะครับ ซึ่งต้องมีเลเวลหกร้อยก่อนถึงจะข้ามมาได้นะครับ ก็นี่ครับตอนนี้เราอยู่ที่เกาะ จี แปดแปด นะครับ ก็จะเป็นสถานที่ทำฮาคิราชันครับ ซึ่งการจะทำฮาคิราชันนะครับ ตอนที่ผมทำนะครับ จะต้องมีเลเวล หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ขึ้นไปนะครับ แต่ตอนนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าอัปเดตมาสองรอบแล้วนะครับ ก็คิดว่าอาจจะเยอะกว่านั้นนะครับ ก่อนอื่นเราก็สปาวก่อนนะครับ แล้วคนที่จะให้ quest เราก็อยู่ข้างบนนะครับ อันนี้ถ้าใครมีผลปีศาจที่สามารถบินหรือว่าพุ่งตัวขึ้นไปได้ก็จะดีนะครับ เพราะว่าเกาะนี้จะขึ้นข้างบนยากพอสมควรนะครับ ก็มาเลยครับ นี่ครับ ลุงเลลี่นะครับ จะเป็นคนให้ quest เรานะครับ ก็เข้าไปคุยได้เลยนะครับ quest แรกนะครับ เขาบอกว่าให้เราตี God Enel หรือว่า หรือว่า โอ God นะครับ จำนวนห้าตัวนะครับ ซึ่งผมคิดว่าการตี God Enel จะง่ายกว่านะครับ God Enel นะครับ จะอยู่ที่เกาะท้องฟ้านะครับ เดี๋ยวเราไปกันเลยครับ ซึ่งการบินไปก็อาจจะไกลหน่อยนะครับ ถ้างั้นเราไปตอนใกล้เกาะกันเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ใกล้ถึงเกาะแล้วนะครับ เราไปตีก๊อตจำนวนห้าตัวกันเลยครับ นี่นะครับ ออส ก็อตเอนิวจะอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ครับ ก็ตียากพอสมควรนะ ถ้าเลเวลยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ลุยๆครับ สู้ครับ ตีให้ครบจำนวนห้าตัวนะครับ พอครบห้าตัวแล้วนะครับ เราก็กลับไปคุยกับเลลี่เหมือนเดิมนะครับ ที่เกาะเดิมนั่นแหละครับ จี แปดแปด ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่เกาะเดิมแล้วนะครับ จี แปดแปด นะครับ ก็เราตีเอเนลเสร็จแล้วนะครับ ห้าตัวเราก็ไปรับภารกิจต่อไปเลยครับ ก็คุยนะครับ ภารกิจต่อไปนะครับ จะต้องมีไข่มุก ห้าลูกนะครับ ซึ่งไข่มุกก็หาจากเจ้าทะเลที่เป็นวัวนะครับ ที่ผมเคยบอกไปนะครับ แต่ครั้งนี้นะครับจะใช้ห้าลูกครับ นี่นะครับ พอเรามีไข่มุกครบแล้วนะครับ เราก็เอาให้เรลี่ได้เลยนะครับ พอให้แล้วนะครับ เรลี่ก็ยังจะมีอีกภารกิจหนึ่งนะครับ เราก็คุยต่อเลยครับ ซึ่งภารกิจต่อไปนะครับ เป็นภารกิจที่ยากพอสมควรนะครับ ก็คือต้องตบทหารเรือให้ครบหนึ่งร้อยตัวนะครับ ซึ่งบนเกาะนี้นะครับ ก็มีทหารเรืออยู่เต็มไปหมดเลยนะครับ แต่ที่แนะนำก็จะเป็นตรงแถวนี้แหละครับ ที่จะให้ตบนะครับ เพราะว่าทหารเรือแต่ละตัวอยู่ใกล้กันนะครับ แล้วก็เป็นตัวที่เลเวลน้อยที่สุดในเกาะแล้วนะครับ หรือว่าจะหาเพื่อนช่วยก็ได้นะครับ ตรงนี้เป็น quest ที่ยากหน่อยนะครับ เมื่อเราตีครบหนึ่งร้อยตัวแล้วนะครับ เราก็กลับไปหาเรลี่ครับ ก็เรลี่จะมอบภารกิจต่อไปให้นะครับ เป็นภารกิจที่สี่นะครับ ภารกิจนี้ก็ยากมากกว่าเดิมอีกนะครับ นั่นก็คือการหากระจกนะครับ ซึ่งเป็นกระจกโบราณนะครับ อยู่ข้างบนครับ นั่นก็คือเราต้องไปตีโอกอสนะครับ ซึ่งโอกาส drop เนี่ยจะน้อยมากๆเลยนะครับ ต้องใช้ความพยายามมากๆเลยนะครับ แต่บางครั้งก็อาจจะขึ้นอยู่กับดวงนะครับ ถ้าใครดวงดีก็จะได้เร็วนะครับ อย่างที่ผมได้แนะนำไปนะครับว่าถ้ามาเกาะนี้เนาะ ถ้ามีผลปีศาจที่สามารถใช้บินได้ก็จะดีมากๆ เพราะว่าตรงนี้ขึ้นยากมาก อันนี้ผมลองขึ้นให้ดูนะครับเพราะงั้นถึงต้องไปทำ สกายจัมป์ แล้วก็แฟลตสเต็ปมาก่อนนะครับโอเคครับ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงข้างบนสุดแล้วนะครับ นี่นะครับ โอกอส ก็เลือดหลักล้านนะครับ หลายล้านเลยล่ะ ก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับในการตีแต่ละตัวเนาะ ถ้าเรายังไม่มีฮาคิราชันนะครับ ซึ่งเราก็จะได้จากการตีมันนี่แหละก็ตีไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะได้กระจกนะครับ หนึ่งชิ้นเท่านั้นนะครับ แล้วเราก็ค่อยไปคุยกับเรลี่ต่อนะครับ ซึ่งตัวกระจกนี้นะครับ ถ้าเราได้แล้วนะครับ เราจะได้แค่ครั้งเดียวนะครับ เราไม่สามารถเทรดได้ด้วยนะครับ เพราะงั้นก็ต้องเป็นของใครของมันแล้วละครับ แล้วก็ภารกิจสุดท้ายนะครับ ก็คือต้องมีเงิน ห้าสิบ ล้านนะครับ ในการซื้อฮาคินะครับ ก็การใช้ฮาคินะครับ จะกดตัว H ครับ บนแป้นพิมพ์นะครับ จะเพิ่มพลังโจมตีอย่างมหาศาล และหยุดคู่ต่อสู้ชั่วขณะด้วยนะครับ เห็นไหมครับ เอ่อ จะมีสีดำๆรอบตัวนะครับ เป็นสัญลักษณ์ของการใช้ฮาคิราชันอยู่นะครับ พลังโจมตีจะเพิ่มอย่างมากเลยนะครับ นี่นะครับ สเตตของฮาคิราชันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ยิ่งสเตตเยอะก็จะยิ่งมีฮาคิได้นานนะครับ แล้วก็รี รีเร็วนะครับ แต่ แต่ปกติก็จะรีอยู่ที่ แปดสิบ วินาทีนะครับ ถึงจะสามารถกดใช้ได้อีกครั้งครับ ก็โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ